ครับ มื้อนี้เฮาก็วิถีสารคามครับ กินข้าวเที่ยงคือเก่าครับมื้อนี้ พืชผักสวนครัวเฮาครับ เยอะแยะครับ พริกบักพายครับ เฮาสิได้หยังกินครับมื้อนี้ครับ เชฟนพครับ
ต้มส้มกบครับ
โอ้
เด็ด เด็ด เด็ดครับ มื้อนี้
ต้มส้มกบครับมื้อนี้ครับ อย่างจังครับพี่น้อง อย่างจัง
กบบ้านครับ
ไต่เอาเลยครับ เมื่อคืนฝนตกคัก ได้บักหลายครับ เป็นโลครับ กบบ้านครับ สีเหลืองอุ้ยหุย
แต่บักกึก
แต่บักกึกเลยครับนี่ บ้านผมเอิ้นบักกึกเด้อครับเด้อ บ้านพวกหมู่เจ้าเอิ้นบักหยังก็สิว่าเด้อครับ ตัวใหญ่เอิ้นบักกึกล้วนบ่ครับนี่
แม่นครับผม
โอ้ คันอันนั้นใหญ่เด้อครับ เอิ้นกึกกันบ่ครับ
กึกกึก
<laughs> กึกกึกครับ เดี๋ยวนี้เฮาจะต้องให้เชฟนพเฮาคั่วก่อนนะครับ
แม่น
แล้วเฮาจั่งสิมา
รีวิวอีกรอบ
ถ่ายทำต่อครับผม ที่การคั่วไปเรื่อยครับ เชฟนพครับ หากินเก่งครับ อยู่นี่ก็ได้กินนำเพิ่นล่ะครับ ฝนตกแน่ก็จักอึ่งจักหยังแล้ว เพิ่นหามาสู่กินดอก งั้นเพิ่นได้เมียหลายคนล่ะ <laughs> เพิ่นใจบุญนะ อยู่ได้กินไปครับพี่น้อง เฮามีสัตว์ป่าพร้อมนะครับเด้อ ฝูงวิลเดอบีสต์เด้อครับนี่ วิลเดอบีสต์ <laughs> บัฟฟาโลครับ บัฟฟาโลบีสต์ จักหน่อยมันก็สิมาบูป่าผักเฮาครับ บอกเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นก็มาคือเก่าครับ อ้อมไว้ก็อ้อมบ่อยู่ดอก งัวควายมันธรรมชาติเนาะ เป็นอันเสร็จพิธี
ครับผม
เต็มคุเอเล่ครับพี่น้อง แซ่บโลดครับมื้อนี้ แซ่บๆ โลดครับพี่น้อง แซ่บๆ โลด มาเด้อครับ ไอ้โตโต้เวียงจันทน์ ไอ้บัวไล บัวไล เมียปลอมหมู่นั่นล่ะ มาเด้อครับ บ่ได้ไปเล่นนำดอก มันโควิด <laughs> ครับผม ติดตามต่อไปครับ ครับ เฮาก็ต้มกบแล้วครับมื้อนี้ น้ำมาแล้ว ปื๊ด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ สมุนไพรนิดหน่อย จักมันละใส่ดอก นกมาขี้ใส่ เอา แซ่บโลดพี่น้อง มื้อนี้น้ำเดือดแล้ว บัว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 แล้วครับ
นี่นะครับ
ทีมงานเราก็ได้ ม่วงมาฝากครับ
ดอกแค
ดอกแค่ปลาอีกครับพี่น้อง เด็ดๆครับเด็ดๆของปลาครับของปลา
อันนี้อะไรปลาปลาดุกอุ้ย
ดูกระไตได้ครับโอ้ยปูปลาไหลครับ
ได้หมดขึ้นนี่แล้ว
ไต่เมื่อคืนนี่ครับปลาดุก
กบซ้ายนะครับไม่ใช่กบอีสานครับกบซ้าย
มารวยก็มาเหรียญน้ำครับ
มาหาไป ขอทาอยู่ครับ
<laughs>
TikTok ไหม
โอเคครับ
YouTube ไหม
วันนี้อันนี้ YouTube เลยได้นี่
ครับ
มี YouTube เลย
ขอทาอยู่ครับ
ก็ได้เบิ่งแกงเอา
มือใดอาหารแปลกๆก็ว่ากันไหมครับพี่บอย
นี่ละมื้อนี้ก็แปลกเด้อ
ว่าจะเก็บบักหอยเสลีว่ามีโอกาสเก็บนี่ว่าจะไปตากเขาอยู่ที่ ไปตากของพวกเขาก็ได้
ถ้าดิเกี่ยวจะกองลูกพี่เอ้ยบ่อยากบอก
ต่างได้บ่แดดจักเม็ด
เนี่ยผมอยากมันตกมาอยู่ครับ
วันนี้เอากบลงครับวันนี้ลงไปแล้วครับ
เด็ดครับเด็ดเด็ดเด็ด
กบลง สูตรได้ครับนี่
สูตรโบราณครับสูตรโบราณเลยสูตรโบราณพื้นบ้านเลยครับ
โบราณครับสูตรโบราณครับจาก เชฟนบครับวันนี้จัดให้ครับ
นี่เด้กล้องเงินไปซื้อแล้ว
แซ่บรสพี่น้องต้มโตเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ยบ้าๆนะครับ
กบบ้านนะครับฝนตกใหม่ๆนี่ เนื้อขาวจนพัน
หมดแล้วมันเงิน 300
บ้าๆแล้ว
สดคักๆครับ
ออกใส่100นั่น
กำลังสุกครับกำลังสุกครับ
ต้มได้ระยะหนึ่งแล้วครับ
โอ้เด็ดเลยเดี๋ยวผม ลองชิมมันก่อน แล้วมันสมบ่มันเปรี้ยวบ่
ลองเบิ่งครับเชฟนบ รสชาติขั้นเทพครับ โบราณครับ เชฟนบแห่งบ้านเลิง
สุดยอดเลยครับพี่น้องี
ม
ฝากติดตามด้วยนะวิถีสารคามครับ
ผู้พวยย่อยครับ ผู้พวยย่อยผู้พวยย่อย
ฝากติดตามช่องวิถีสารคามครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ
ครับผม
ที่เด็ดเลย
ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ พอได้แก้ขัดแก้จนอยู่ได้ใส่เกี๊ยวนี่
ปลูกไว้มันก็ได้กิน
แม่นครับใส่เกี๊ยว
ซื้อเขาก็5 บาท 10 บาท แต่คิดพอเพียงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาไปในบ้านมันได้ทำนี่ก็ได้มันบ่มี
เขาแล้ว ตะไคร้หัวเดียวกันเขาเด้ <laughs> ครับตะไคร้เฮางามแล้วครับ เชฟนบเฮาดูแลแปลงผักอย่างสวยงามครับ
อีหล่าครับเบิ่งอีหล่านั่นน่ะโอ้เอเลี่ยอยู่ไหม
ยีหร่าครับมื้ออื่นเฮาว่าสิผัดเผ็ดปลาดุกครับนี่ ยีหร่าหอมๆครับ งามครับ ชีโอ้ชีบ่เอาครับ <laughs> ชีบ่เอาครับชีบ่เอา
นี่บ่ครับ เดี๋ยวคุณน้าจังบากันเจ้
<laughs>
เจียวครับกำลังเห็ดเจียวครับ
เฮ็ดแจ่วครับมื้อนี้
เห็ดเจียว
แจ่วปลอดสารครับ
เราไปใส่บักพริกก่อน
โอ้ ทางพี่ต้อง บังยังไง
ถ้ากินเหล้านำ
มื้อนี้เฮาบ่พากันดื่มครับมื้อนี้เพราะว่ามัน
ใกล้เข้าพรรษาแล้ว
ใกล้เข้าพรรษาแล้วครับ
แจ่วกับสูตรโบราณครับต้องใส่
โอ
ปลาแดกน้ำสูตรโบราณ ปลาแดกนัวครับต้มเองครับจากสร้างทุนครับสร้างทุน
ปลาแดกแฟนตา <laughs> ยี่ห้อแฟนตาครับ
ต้มเองครับต้มเอง
โอ้ขอโทษด้วยครับทางแฟนตา ขออนุญาตเอาใส่ขวดนั้นบ่มีขวดใส่
ซื้อลิขสิทธิ์หน่อยนึง
ที่ชาวบ้านครับเพิ่นสิบ่ว่าดอกติ อยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง นี่
แล้วก็สาดเหล้าเข้าลำคอ
แจ่วโบราณไหมแจ่วปลาแดกเด้อครับ
สุดยอดเลยครับ
ปลาแดกกับปลาแดกเฮาเฮ็ดเอาแหละครับปลาแดกบ้านเฮาน้ำท่วมจักหน่อยก็เลย ได้ปลานะครับ
ชูรสก็สิใส่บ่หลายดอกครับใส่แบบ แบบเบิดนี่แหละ
จักใส่ไปจักแปะหมดล่ะจังบ่ใส่หลาย โอ้ แป้งนัวแป้งนัว
แป้งนัวมันต้องมีแป้งนัวขาดแป้งนัวบ่ได้เนี่ย
แป้งนัวแป้งนัว นี่
เบิ่งเขาเฮ็ดอาหารในโทรทัศน์ใส่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลผงผสมผงชูรสเนาะ
ที่มันกันนะ
ไม่ได้ใส่บักนาวเลย
โอ้แซ่บๆท่านใส่บักน้ำบ่
บักนาวก็บักกวากกันบักกวากกันนี่ครับใส่บักกวาก
บักกอกใส่น้ำครับพี่น้อง
กวากกันนี่นะ
นี่บัดนี้ก็
เจียว
เจียบาน
ต้มใส่
บักกอกครับเจียวบักกอก
นี่เลย อิหยังนี่ กระทะน้อยนี่
แม่นปูมแล้วครับปูมแล้ว
มักซดร้อนๆอย่าให้ไฟดูดเป็นพ่อ
หม้อต้มกบเฮาปูมแล้ว
ต้องตัด มุมไปก็
ใส่บักกวากเจียวบาน เด็ดไปเลยจัดว่าเด็ดเลยมื้อนี้
แม่งลูกชิ้น ลูกชิ้นพร้อมครับ ยุ่งหลายครับมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่
บักนาวก็เก็บจากสวนนะครับ
นี่นะครับ
ข้างนี่แหละ
บ้านนี้ก็โฆษณากบกระทะตัวใส่กระทะเลยเนาะไฟฟ้าเนาะหัวหน้ากบกระทะบัด
มีหมดซุแนวครับ แบบหมูกระทะนี่เห็นบ่
หมูกระทะคือ
มีกบไว้ล่ะเฮาคีบอยากกินตัวใดคีบลงไปลวกเอาไหม ชิมแจ่วนะครับเชฟนบ โอ้เยี่ยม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 
แบบนี้เลย นะครับวิธีการปรุงนะเป็นสูตรของผมนะครับนี่เด้อ ใส่โหระพาผักกระแยงครับต้มส้มกบครับ
ใส่หยังเนี่ยครับโอ้
แล้วก็ใส่ชูรสหน่อยนึง
โหระพาว่าติ
โหระพาแล้วก็ผักกระแยงครับ
กับผักกะแยงโอ้ครับครับ
ชูรสใส่หน่อยนึงครับหัวหน้า
โอ้หน่อยหนึงนะ
หน่อยนึงน้อยจักหน่อย
ก็แซ่บเลยนี่ละมันต้อง
แล้ว ก็พริกผงครับพริกผงเป็นสูตรนะครับนี่สูตร
วันนี้เฮาสิเฮ็ดกบช๊อตครับ <laughs> กบช๊อตครับวันนี้
กบช๊อตเนี่ยอันนี้ที่เป็นกบช๊อตครับนี่ ครับ
เห็นว่าอึ่งช๊อตปลาหมึกช๊อตแล้ววันนี้กบช๊อตครับวันนี้ เดือดมั่วๆ
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับมันนี่เป็นสูตรนะครับ
ปลาครับ
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
หมุนซะเนาะกบช๊อตเป็นโตบ่เนาะ
เป็นตัวครับเป็นตัวครับเสียบนะครับ สุดยอดครับ
กบช๊อตครับมัน ตักใส่แก้วไปเลย
ครับสวัสดีครับ
เอาหัวซุบลง <laughs> โอ้นั่นล่ะเห็นบ่เอาเป็นโตไหมเป็นอันนี้เป็นเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาหัวจุ่มลงใน
นี่
นี่
<laughs> กบช๊อต
กบช๊อตครับ
โอ้
เบิ่งนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวจะไปใส่แก้วได้ครับอันนี้ เบิ่งนะครับ
บ่ต้องแก้วก็ได้ครับเอาเลยครับ
โอ้
ไอ้กบช๊อตครับพี่น้องกบช๊อต
ป๊าด
เป็นไงครับรสชาติ เด็ดขาดครับเด็ดขาด
กลมกล่อมเลยครับ
ผู้ใดบ่ได้มามันปาดอื่นไล่ได้ปะ
สุดยอดครับ
กึบเลยได้ปะกึบแบบกบช๊อตกึบเล่นปะเออนั่นละไม่สุดยอดครับ
ได้ครับได้ครับ
คือปลาหมึกช๊อต
โอ
กบช๊อตครับกบช๊อตครับงานนี่
้ แซ่บครับ ฝากติดตามนะครับ
<laughs> โอเคครับ
ช่อง วิถีสารคามครับ
ครับผม
กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พร้อม
เดี๋ยวให้ตักไปกินทั้งคุณครับวันนี้เอาแท้ครับวันนี้อันนี้จบชัดเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
อาหารพื้นบ้าน
นี่ครับพี่น้อง หาลงมาแล้วครับ
นั่งหวาน
ไก่ต้มครับปิ้งไก่ครับ ต้มกบช๊อตครับ แจ่วบักกอก
เกี๊ยวแซ่บๆแกงไว้ครับแกงหน่อไม้
คักอีหลีพี่น้องคักอีหลี
ขาไอ้วุฒบัง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นแล้ว
แล้วตู้ลำโพงบักตู้บักใหญ่
เออ
โอเคโอเค
ยังเอามาได้เนาะขนาดเนาะ
เดี๋ยวจะเอาไปอีก
ว่าเห็นเมียนแต่เจ้าของ
เห็นได้เจ้าของเดี๋ยว
มันต้องจั่งซี้
มันต้องสีเนาะมันนี่ได้เนาะ
ตั้งตำรวจครับตั้งตำรวจตั้งตำรวจเก้าละ
แซ่บคือเก่าครับ
ผู้เดียวนี่แหละ
เออ
อะไรพี่น้องเห็นไอ้ทุนอยู่เห็นไอ้ทุนอยู่
นั่ง เอาเลยป่ะครับ
เอาเลยมันเอาแล้วเด้อนั่นเอาแล้วเด้อนั่น
วัดอะไรเด้อบัดนี้
ท่านเอาดิ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออไป
ถามเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้เอาเลย
คือท่านน่ะจับวิครับ
จับเราดินี่ดิ
บ่จับแล้ว
ปุ่มแดงๆไง เอาเดี๋ยวว่าเอ้ยซุ่มนี่ บ่ผิด เอาตั้งไว้คือเอานั่น มามาพี่น้องมาป้าแซ่บอีหลีว่าสมอำลำ
แซ่บ
อย่ามาอย่ามา
ว่าแต่อย่าเว้าพื้นคนเท่าล่ะ
ป้า
ครับ
คักเลย คักบ่ลูกพี่
ครับ
พดแล้วพดแล้ว
อืม แซ่บครับ
บาวลิโคบาวลิโค
แซ่บครับ
เด้อพี่น้อง
ตัวจะเกี่ยวหรือพี่
ใส่ยาเกี่ยว
ตัวแห้งบ่ครับ
มันเข้า
นี่สมัคร
ถามว่าแซ่บสิเสียขวดใหญ่คือยังโก้เด้ <coughs> เห็นบางวันอะไรเสียขวดใหญ่
พอใช้ได้พอใช้ได้
ว่าจะได้
โอเคเลยเหรอครับ โอเคก็ได้เด้เนาะ
แซ่บดีครับ
กันใส่ผักแพรวนี่เป็นไดเนี่ย
หอม
ผักแพรวมันต้องออม
ครับ
มันสิเป็นสัวเลยเด้เนาะ
หอมห่วย
ไปสัวเรื่องผมสัวทุกวันแบบนี้
บัดรุ่นใส่บักแพ้วเฮา
แบบนี้ชั่วกบดุ
อย่ามันแหลบหรือเปล่า
อะไรวะ
อย่ามันแหลบอย่ามันแหลบ นะครับตอนนี้พี่น้องมากินข้าวครับ
สุดยอด
ตอนนี้ก็
จำเจียว
ถ้าผู้ใดได้รับ ชมคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ขอให้ถึกเลขถึกเบอร์ มีความสุขหายโควิดอย่าให้มีนะครับ
ฮัลโหล
ผมก็วิถีสารคามก็
ว่า
ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ
เออว่า ได้ยินแล้ว
ครับสวัสดีครับ สั่งบุญแล้ว ปิดคลิปแล้ว
พูดแล้วค่ำพูดแล้วเลิกงานพูดแล้วเป็นหยัง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ปิดคลิปก่อน
ทีมงาน